อันนี้เดี๋ยวรอเชลมาซื้อมาให้เชลด้วย ไกลไปปะ
พี่เชลอยู่ไหน พี่เชลอยู่ไหน
บอกพี่เชลมาเอาข้าวหน่อยเร็ว
ทุกคนไปบอกพี่เชลหน่อย มันไม่กลัวกินไม่กินอ่ะ ไหนโชว์สัญลักษณ์ระฆังระฆังทองหน่อย เวลาไลฟ์ขายอ่ะ ใส่สะพายอยู่ในกระเป๋าครับ
ทุกคนตอนนี้เวลาฟรีสไตล์สายสะพายไม่ต้องใส่แล้วนะคะ
คนใส่สะพาย ใส่ หนูไม่ได้ใช้ Wi-Fi อ่ะ น่าจะเป็นที่สัญญาณ น่าจะเป็นที่สัญญาณตรงนี้ไหม
อันนี้
สวัสดีทุกคนนะครับพี่แอนมาช่วยดูแลครับ
ใช่ค่ะของกินของมิยา
คนอื่นไหมครับ วันนี้ดูลำบากจัง
อันนี้เป็นแรปโอกาจู
อะไรนะ
แรปของโอกาจูเคยกินปะ
อ๋อ หนูไม่เคยกินแต่หนูเห็นแบรนด์นี้บ่อยมาก อร่อยเหรอ
ไม่รู้อ่ะแต่ว่าพี่เขาให้เชล
พี่มิเชล อยู่ไหน
เอ้ย
หิวจังเลย
พี่มิเชลมาแล้ว
นี่ หิวจัง อุ้ยกระดิ่งนี้ดีนะ ระฆังทอง อันนี้เรียกทรัพย์ระฆังทองเรียกทรัพย์อีกแล้ว
อันนี้น้ำ
ระฆังทองขอบคุณค่ะ
แล้วก็ข้าวเชลอันนี้
สุดๆ โอ้ยเชลเริ่มไม่มีกระดูกแล้ว ฝากถือหน่อย ใส่ใส่แล้ว ให้ดิเดี๋ยวแป๊บนึงให้จริงๆหรอ จริง ๆ ไม่ต้องให้ก็ได้ เพราะว่ามันเป็น performance เรา อันเนี้ยแค่แบบอยากเข้าเฟรมด้วยเฉยๆขายของเต็มเท่าไหร่แล้วก็เข้าเฟรมด้วย เฉยๆไม่ต้องให้ก็ได้ จริงๆแค่อยากช่วยให้ไม่แบบไม่ไม่เจ็บคอ
เออถือถือ
ใส่ใส่ใส่สิใส่ใส่ใส่
ถือก่อนถือก่อนเออ
เขาอยากให้โชว์ แล้วแหวนเหมือนกันไหม แหวนเหมือนกันไหม
เหมือน
แล้วทำไมบอสไม่ให้คนแบบแบบสไตล์
เหมือนกัน
แหวนคู่ของจริง แหวนคู่จริงๆนี่แหวนคู่จริงๆเหมือนกันเลย
แคปแคปเลยแคปแคปแล้ว moment น่ารักน่ารักเธอแคป โกนโกนโกน โอ๊ยตายแล้วเชลอย่าเขินสิ ทุกคนมารอดู moment นะเสียเราจะต้อง ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ชอบใส่แหวนนิ้ว
บอกก็เสียเรา บอกก็เสียเรา
สุดยอดมาก
งาน งานวันนี้แพงเนาะ
ทุกคนตอนนี้เข้ามาดูที่แอคเคาบ้านก่อนได้นะคะ ถ้าหายค้างแล้วอ่ะแอร์จะปิดไลฟ์แล้วก็ให้ลงให้ดูที่ไลฟ์น้องเบล
ใช่
ไม่ได้พูด พูดกัน
ฉันก็ดูเขารักกัน
เข้ามาดูที่ช่องนี้กันนะคะทุกคน นี่กชเบล Official Fan ค่ะทุกคน
ใครได้ moment บ้าง ใคร
ตอนนี้เนี่ย